หมากัดกระเป๋าอีกแล้วอ่ะ ไม่ทราบว่าพอมีที่ให้หมาตัวเล็กๆแทรกไปไหมแล้วก็ทิ้งพจน์เหมือนเดิมเลย
เนี่ย ก็อย่างที่เจ้าตัวแสบเขาเปิดคลิปไปนั่นแหละครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ เตรียมตัวเดินทางไปอุดรธานีครับ รอบนี้เนี่ยจากปริมาณงานแล้วเราต้องไปทั้งหมด สอง วันครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะขับรถไปนะครับอุดรธานี แต่ช่วงหลังงานแน่นมากต้องบินไปครับ พวกเราเนี่ยบินมาไฟเช้าสุดเลยครับ มาถึงแล้วทานข้าวเสร็จก็ต้องต่อด้วยร้านกาแฟครับป้ากินกาแฟ แต่คุณแม่เขาอะครับจัดไปเลย สอง ชิ้น ใครที่ไปอุดรเนี่ยแนะนำร้านนี้นะครับ ร้าน Better Half อยู่ไม่ไกลจากสนามบินครับ ตั้งแต่ที่กินมายังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยครับ เติมพลังกันเสร็จแล้วก็เดินทางมาที่ฟาร์มครับ เคสวันนี้ทั้งวันเนี่ยก็เป็นการทำเกือกรักษาครับ หมอเนี่ยก็ต้องมีเอ็กซเรย์ติดตามอาการ เด็กๆที่ใส่เกือกรักษาไว้เนี่ยก็อาการดีขึ้นทุกตัวครับ เวลาทำเกือกรักษาเนี่ยทั้งวันก็ก้มหน้าอยู่อย่างเดียวเงยหน้ามาอีกทีก็ตกเย็นแล้ว และรอบนี้เนี่ยเราก็มีร้านอาหารมาแนะนำครับ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะบินมา ร้านนี้เนี่ยอยู่ในตัวเมืองอุดรเลยนะครับ ชื่อไซอีที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ มีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor อาหารญี่ปุ่นที่เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายมากครับ มีทั้งราเมงแล้วก็อิซากายะ ใครชอบแบบไหนเนี่ยเลือกได้เลยครับ คุณแม่พี่พจมานเนี่ยจัดราเมงแกงกะหรี่ ส่วนของหมอเนี่ยเป็นไซอิราเมงใส่เห็ดทรัฟเฟิลอร่อยไหมให้ภาพบรรยายครับ หมดแล้ว เมื่อกี้อย่ามื้อเย็น อันนี้มื้อเช้าครับ เช้านี้เรามาทานอาหารกันที่ร้านอาหารเช้าดาวเรือง เมนูที่หมอโดนไปเนี่ยเรียกว่ารวมทอด เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ไข่เจียว กุนเชียง และก็หมูยอทอดครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีปักหม้อยวน อิ่มแล้วตามธรรมเนียมก็ต้องไปร้านกาแฟครับ ร้านนี้ก็ร้านประจำโดสเอสเปรสโซเวลาบินมารักษามาอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับ วันที่บินมาเนี่ยก็ต้องบินมาแต่เช้า บินมาถึงสนามบินก็ต้องมารับรถ แล้วก็เข้ารถเข้าฟาร์มไปทำงาน กว่าจะเสร็จเนี่ยก็เย็นนู่นแหละครับ ยิ่งถ้าวันไหนเป็นการบินเช้าเย็นกลับเนี่ยโอ้โห อย่าบอกใคร ตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่าจะถึงบ้านนู่นนะครับสี่ห้าทุ่ม แล้วระหว่างวันก็อย่างเงี้ยครับ ไอตอนที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรทำไปเรื่อยๆครับ มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่อยู่สนามบิน เอ๊ะทำไมวันนี้เราเหนื่อยจังเลย ก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยตอนที่นั่งรอเครื่องบินนะครับ มาเข้าใจอีกทีก็ตอนที่มานั่งพากคลิปเนี่ยแหละ คุณแม่พี่พศตัดคลิปมา หมอถึงได้เข้าใจว่าก็สมควรแล้วแหละที่จะเหนื่อย แต่ว่าถึงจะเหนื่อยเนี่ยแต่มันก็เป็นงานที่มีความสุขนะครับเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าพวกเด็กตัวน้อยพวกเนี้ยเวลาจับครั้งแรกๆนะเอ็นดูกลัวหมอมากพยายามหนีสุดฤทธิ์แต่สุดท้ายเนี่ยก็หนีไม่พ้นแล้วก็จะทำหน้างงๆแบบเนี้ยคือหมอเนี่ยจะชอบทำงานกับม้าเด็กที่แบบยังไม่เคยโดนจับนะครับคือด้วยความที่เรารู้นะครับว่าสัญชาตญาณพื้นฐานของม้าเนี่ยไม่สู้ก็หนีและม้ามักจะเลือกที่จะหนีก่อนหมอก็จะค่อยๆดีลกับเด็กๆเขาครับให้เขารู้ว่าหมอเนี่ยไม่ได้ทำอันตรายไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ทำให้เจ็บหรือถ้าจะทำให้เจ็บเช่นการฉีดยาเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจเขาจะได้เป็นม้าที่โตมาไม่หลอนครับเออแต่ถ้าว่าม้าลายเนี่ยเขาเป็นสัตว์ป่านะครับถึงปัจจุบันเราจะเห็นตามสวนสัตว์หรือว่าตามที่เขาเลี้ยงไว้แบบนี้ก็ตามโอกาสฝึกให้เชื่องได้เหมือนม้าเนี่ยน้อยมากครับและขอออกตัวก่อนเลยครับว่าไม่เชี่ยวชาญของรอบนี้ที่ฟาร์ม พี ซี เนี่ยเขามีลูกม้าทั้งหมดสามตัวนะครับทั้งสามตัวเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันครับเกือบสองเดือนแล้วก็สองเดือนนิดๆรอบนี้เนี่ยก็โดนจับถ่ายพยาธิครั้งแรกครับหมอก็เลยใช้เวลากับเขาเยอะหน่อยเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ได้อันตรายอะไรครั้งต่อๆไปอ่ะจะได้ง่ายครับ อันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคุณแม่ครับ นอกจากจะไม่กลัวการถ่ายพยาธิแล้วยังขอเติมด้วยตัวเองอีก แต่กินแค่ยาพอลูกมือหมอไม่ต้อง ส่วนเซตนี้เนี่ยเขาเป็นแก๊งม้าไทย แต่ว่าทางฟาร์มเนี่ยเลี้ยงปล่อยแปลงแบบอิสระ นานๆจะมาจับทำอะไรที นานๆที่ว่าก็คือหมอมาจับถ่ายพยาธินี่แหละครับ เด็กๆแก๊งนี้ก็เลยจะไม่ค่อยชินกับการถูกจับ ก็เลยต้องเอาคอกมาเนี่ยมากั้นบริเวณ แต่เวลาเข้าไปทำงานเนี่ยก็ค่อยๆทำกับเขานะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไร แค่จำกัดพื้นที่ไม่ให้เขาวิ่งหนีหมอได้เท่านั้นเอง หมอเนี่ยปีนเป็นลิงเลยครับ ส่วนแก๊งนี้เนี่ยเขาอยู่ในแปลงปล่อยรวม ไม่ได้อิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บอกเลยว่าแสบสุดที่เห็นว่าโดนจับได้เนี่ยต้อนกันไปครึ่งชั่วโมงอะครับ ตอนแรกที่จะจับไม่ให้จับ แต่พอจับได้แล้วเนี่ยรู้ว่ามีอาหารมีขนมทีนี้เดินต้อนคนเป็นซอมบี้เลยครับ คือมันก็ไม่มีกฎตายตัวนะครับว่าเวลาจับเนี่ยจะต้องจับยังไง บางครั้งเอาอาหารล่อเอาขนมล่อก็ไม่มา บางครั้งเหมือนจะจับได้แต่มีตัวหนึ่งที่ตื่นตกใจก็แตกกันไปทั้งฝูงแบบนี้ แต่มันจะมีอยู่ประเภทหนึ่งอะครับ ประเภทเนี้ยที่ค่อนข้างเห็นแก่กิน ใครจะตกใจอะไรก็ตกใจกันไป แต่หมอเขามีขนมนะทุกคน อาจจะดูกล้าๆกลัวๆแต่สุดท้ายความอยากกินก็ชนะทุกสิ่งครับพอรับสินบนไปแล้วก็มักจะเกรงใจกัน ขอจับหน่อยได้ไหมยอมก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวขออีกคำหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวหมอให้สองคำเลย แต่จะเหลือมาอีกเรื่องนึงนะ สำหรับบางตัวเนี่ยเห็นหมอไม่ได้นะครับ เห็นปุ๊บวิ่งปั๊บต้องรอให้คนที่คุ้นเคยเนี่ยเขาไปจับก่อน แล้วหมอค่อยโผล่ออกไปเซอร์ไพรส์ครับ ทีนี้ก็หนีไม่ได้แล้ว เสร็จงานวันที่สองเราก็ขึ้นเครื่องกลับบ้านครับ สภาพเนี่ยคือดีใจจะได้กลับไปหาหมาแล้ว ตอนแรกเราต้องถึงกรุงเทพสี่ทุ่ม เจอเครื่อง delay เข้าไปถึงเกือบเที่ยงคืน หมอเลยต้องวิ่งครับ เพราะว่าหมามารอที่สนามบินชั่วโมงกว่าแล้ว คุณพ่อคุณแม่มารอเนี่ยเขาเข้าใจครับว่าเครื่อง delay แต่พจมานเนี่ยไม่เข้าใจ ยิ่งรอนานยิ่งตื่นเต้น เห็นใครก็ร้องเรียกไปหมดเนี่ยครับ สภาพ
ทำไมออกมากันช้าจังเลยออกมาช้ามากเลยเพราะจะมารอนานแล้วรู้ไหมเนี่ยใจตื่นเต้นเป็นงุนงิดแล้วเนี่ย
อย่าดิ้นเยอะลูกป้าจับจะไม่อยู่อยู่แล้วเนี่ย